สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่อำนวยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่อำนวยค่ะ ซื้อรถกับทางพี่หยงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บริการดีครับแล้วก็แนะนำเกี่ยวด้านรถครับว่าดีดีครับ
พบเจอกันที่ไหนหรือว่าช่องทางไหนคะพี่
อ๋อทางเฟซครับผมครับผมก็เข้าไปในในเพจนะครับเพจศูนย์นะครับพระรามห้าครับ
เจอกันที่เพจพระรามห้า
ครับผม
ก็เจอพี่หยงพอดีเลย
ครับ
แล้วก็เอ่อรถไปดูมาแล้วคันนั้นจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นเงินสดคะพี่
จากไฟแนนซ์ครับผมไฟแนนซ์
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ไม่นานครับผมประมาณวันกว่าๆครับ
วันกว่าๆรู้ผลเลย
ครับผม
มีเอ่อเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงที่บ้านเลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้พี่อำนวยประกอบอาชีพอะไร
เป็นพนักงานบริษัทครับผม
บริษัทเกี่ยวทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าครับด้านไฟฟ้า
การไฟฟ้า ก็ไฟฟ้าสำนักงานอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
แล้วก็ไปดูตัวรถมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถูกใจครับผมแต่งดีแต่งสวยด้วย ครับ
อ่ะคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหมคะ
ใช่ครับ คันแรกเลยครับ
ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะ
ก็ศึกษาดูว่าชอบครับว่าช่วงลงช่วงล่างอะไรเนี่ยครับแล้วก็ออปชั่นอะไรมันครับ
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีมากเลยครับตั้งแต่เช้าเลยครับมาก็แนะนำเข้ามาห้องแบบว่านี่ครับเครื่องห้องรับรองนะครับ
ก็เข้ามาห้องรับรองเลยเพราะว่าพี่อำนวยได้ยินว่ามาไกล
ครับผม ใช่ครับมาจากสระบุรีครับผม
ทำไมถึงไว้ใจให้เอ่อทางพระรามห้าได้ดูแลคะพี่
ก็คือว่าเข้าไปศึกษาในดูในในเนี่ยครับในเพจนะครับว่าคือว่า ลูกค้าก็มามามาเยอะครับแล้วเขาก็บอกว่า แบบว่าบริการดีเนี่ยครับ
ก็เลยลองลองเปิดใจลองพูดคุยกับทางพี่หยงมา
ใช่ครับ ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวจะให้ทางพี่หยงค่ะที่ปรึกษาการขายของเราค่ะฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหยกก็ขอบคุณพี่หน่วยกับแฟนนะคะ ที่ให้หยกดูแลในการออกรถฟอร์ดครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวบริเอ่อจะดูแลให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นก่อนส่งมอบหรือหลังการขายนะคะ ยังไงพี่หน่วยก็นัดหมายอยู่ได้ตลอดโทรได้ตลอดเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ต้องขอบคุณอีกเสียงนะคะ สวัสดีค่ะ